วัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี จัดพิธีทำบุญครบรอบ1 ปี การสร้างไอ้ไข่แห่งวัดบางเตยกลาง มีประชาชนร่วมทำบุญมากมาย วันที่ 23 มกราคม 2564 เมื่อเวลา 11.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศจากวัดบางเตยกลาง พบพระครูสุทธิธีราจารย์ พระอาจารย์อนงค์ เจ้าคณะตำบลกระแชง เจ้าวาดวัดบางเตยกลาง ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า ทางวัดบางเตยกลางได้จัดพิธีทำบุญครบรอบ1 ปี การสร้างไอ้ไข่แห่งวัดบางเตยกลาง สืบเนื่องเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2563 ที่ผ่านมาทางวัดบางเตยกลางได้จัดพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลรูปหล่อและเหรียญไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณะ10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ปลุกเสกวัตถุมงคลไอ้ไข่ ด้านนายสังวานพัฒนผลกรรมการวัดบางเตยกลางได้กล่าวเสริมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้เป็นวันครบรอบ1 ปีในการสร้างไอ้ไข่แห่งวัดบางเตยกลาง มีการทำบุญเลี้ยงพระเพลมีประชาชนที่เคารพนับถือไอ้ไข่ร่วมออกโรงทาน ให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้รับประทานอาหารฟรี นอกจากนี้ยังมีการจุดประทัด 10,000 นัดเพื่อบูชาไอ้ไข่ เลขประทัดได้หมายเลข 73121 นอกจากนี้ได้มีประชาชนร่วมทำบุญครบรอบ1 ปี ไอ้ไข่ได้ยอดปัจจัย 10,875 บาท สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกคน สหรัฐแก้วตารายงาน